มันกรอบบางข้างนอกแล้วนุ่มข้างในมากเลยครับ ใหญ่กว่าหัวผมอีกนะ กุ้งเป็นกุ้งปลาหมึกเป็นปลาหมึกนะครับ อือหือ
มันจะเป็นสูตรกวางตุ้งครับผมจะไม่เหมือนราดหน้าสไตล์ไทย อันนี้เราจะไม่ใส่เต้าเจี้ยวด้วย ก็คือจะมีความเฉพาะตัวหาหาทานได้ยากครับ เป็นสูตรดั้งเดิมครับผม สามสิบสี่ ปีแล้วครับ
เส้นทอดมีหลายที่มาก แต่ลูกค้าผมจะไม่สั่งปลดหนี้ ยี่สิบหก ล้านด้วยราดหน้าสูตรนี้เลย
ใช่ครับผม
ขอขอบคุณ Intent Croissant and Coffee ที่สปอนเซอร์คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอ๋องซ่าพากินนะครับ วันนี้เรามีรายการสุดพิเศษ เราพามาชิมราดหน้าเส้นกรอบที่เขาว่าอร่อยที่สุดในกรุงเทพที่โรงแรมอลิซาเบธนี่เองนะครับผมเขาว่าโรงแรมเนี่ยเคยเป็นหนี้ตั้ง ยี่สิบหก ล้านบาท แต่ภายใน สาม ปีเพราะราดหน้าสูตรนี้นี่เองทำให้เขาเคลียร์หนี้ได้จนหมดภายใน สาม ปีเลยนะครับ จะดีอย่างไรจะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ Alright นะครับ ก็ถึงในช่วงเวลาที่ผมชอบที่สุดอีกแล้วนะครับคือช่วงตอนกินนั่นเองนะครับคืออันนี้ก็คือพี่เปาของเรานะครับ
สวัสดีครับ
ผมเป็นกรรมการผู้จัดการของโรงแรมอลิซาเบธนะครับผมกลิ่นมันหอมมากเลยพี่
ครับผม ครับ
พอมาตั้งปุ๊บนี่กลิ่นมันโชยโชยโชยเลย ผมได้ข่าวว่าปลดหนี้ ยี่สิบหก ล้านด้วยราดหน้าสูตรนี้เลย
ใช่ครับผม
พิเศษยังไงอะพี่อันเนี้ย
เส้นเนี่ยจะเป็นเส้นทอดกรอบด้วยครับผม ก็คือจะไม่เหมือนที่อื่น แล้วก็จานใหญ่ให้เยอะนะครับ พิถีพิถันอย่างอย่างแครอทเนี่ยครับผม แล้วแกะสลักเป็นรูปปู เป็นรูปนกอะไรเงี้ยครับ มันจะเป็นสูตรกวางตุ้งครับผม จะไม่เหมือนราดหน้าสไตล์ไทย อันนี้เราจะไม่ใส่เต้าเจี้ยวด้วย ก็คือจะมีความเฉพาะตัวหาหาทานได้ยากครับ เป็นสูตรดั้งเดิมครับผม สามสิบสี่ ปีแล้วครับ ราดหน้าไทยเนี่ยเขาจะเป็นเส้นผัด
อ๋อ
แต่ของเราจะเป็นเส้นทอดกรอบเลย คือหาทานได้ยากครับผม
ใครคิดสูตรนี้ครับเนี่ยพี่
เชฟรุ่นแรก ๆ เลยครับที่มาทำงานกับเรา แล้วก็สืบทอดสูตรอะครับผมกันมาเรื่อยๆ ผมเคยทานตอนเด็กๆอะครับ ปัจจุบันรสชาติก็ยังเหมือนเดิม
จานนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับ ทะเลตัวนี้จะเป็นทะเล
ก็คือขอโทษนะครับเอาหน้าผมเทียบกับมันหน่อยนะฮะเนี่ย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 ใหญ่กว่าหัวผมอีกนะกุ้งเป็นกุ้งปลาหมึกเป็นปลาหมึกนะครับผมจานนี้ก็สามคนอิ่ม
สามคนได้อยู่ครับผม
นะแล้วจานจานนี้ล่ะพี่
โอ้ อันนี้เป็นของโบราณหาทานยากมาก ก็จะเป็นกุ้งชุบแป้งทอดนะครับ สูตรโรงแรมอลิซาเบธของเราเอง เคยทานพวกขนมโป๊งเหน่งไหมครับ อา มันจะแบบอ้วนๆอย่างเงี้ยนะ ก็คือแป้งเนี่ยก็คือเป็นแป้งสูตรโบราณแบบนี้จะหาทานได้ยาก เดี๋ยวนี้เขาจะใช้แบบแป้ง เอ่อ ขนมปังอะครับ
เดี๋ยวนี้จะเป็นไม่ไม่มาเป็นกุ้งแบบเขาเรียกอะไรนะกุ้งชุบคล้ายๆเกล็ดขนมปังเนาะ
ใช่ครับ
เกล็ดขนมปังทอดกรอบๆก็จะ
ใช่จะเป็นแบบนั้นมากกว่า
ก็จะเป็นกึ่งสไตล์เทมปุระไปเลยแต่ว่าไอ้แบบที่มาแบบสไตล์ที่ผมกินสมัยประมาณห้าขวบเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีนะครับหากินยากอยู่
ใช่ๆน้อยน้อยอันนี้ลูกค้าเวลามาทานเขาก็จะบอกว่า เนี่ยคุณยายเคยทำให้กิน คุณ คุณแม่เคยทำให้กินสมัยเด็ก ๆ เขาจะพูดอย่างงี้กัน กันหมดเลย
อันนี้แหละพี่
ผัดไทยสูตรเด็ดของโรงแรมเราครับผม นี้ก็ สามสิบสี่ ปีแล้ว ก็จะเป็นผัดไทยโบราณ รสชาติก็กลมกล่อม ก็จะมีเปรี้ยวหวาน ตัวนี้ก็ขายดีครับผม
ผมควรเริ่มจากอะไรก่อนดีครับพี่
ของทอดก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวของทอดจะไม่ร้อนนะครับ
อ่า
นี่ทานกับน้ำจิ้มบ๊วยครับผม
ขออนุญาตใช้มือนะครับผม Fred Flintstone Style นะฮะโหดูดีนะครับผม อืม มันกรอบบางข้างนอกแล้วนุ่มข้างในมากเลยครับ ดูเนี่ย ทุกทีถ้าผมกินน่ะที่อื่นมันจะกุ้งตัวมันบางเนาะตัวบางๆเนาะแล้วก็ใช้แป้งหนาๆแล้วมันจะดูตัวใหญ่นะแต่นี่คือ
ครับ ครับ ใช่ครับ
มันประมาณกุ้ง
กุ้งใหญ่
มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแป้งอ่ะ
คือเราใช้กุ้งไซซ์ใหญ่เลยครับผม
อร่อยมากเลยครับเนี่ย
ครับ
อืม ผมทำนี่ให้ดู กว่าจะได้ถ่ายเนี่ยผ่านมาสิบห้านาที อาหารมาตั้งทีมงานถ่ายก็คิดว่ามันจะนิ่มอืมแต่มันไม่นิ่มทอดมาถึงนะฮะทอดมาดี อืม ของชอบเลยอ่ะ
ต่อมาก็เอาเป็นราดหน้าดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่กรอบครับผม อันนี้จะเป็นเส้นนะ
อ๋อ
อันนี้เส้น อันนี้ปลาครับผม ก็
โอเค
เอ่อ เส้นมันจะจมน้ำอยู่
ขอขอเอาเส้นกรอบๆซะหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ที่นี่ไม่ได้ใช้กุ้ง frozen นะครับเป็นกุ้งกุ้งจริงๆนะฮะอ่ะผมให้ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยกุ้งตัว ตัวใหญ่ๆเลยเนี่ยเนี่ยไม่ใช่ frozen นะครับผม เป็นกุ้งสดนะฮะโอ้โห โอ้โหกรอบ ได้ยินเสียงไหม อือหือนี่ขนาดใช้ส้อมจิ้มนะครับเนี่ยก็อย่างที่บอกอยู่ในซอสมาสิบห้านาทีแล้วนะมันยังกรอบได้ขนาดนี้นะไม่ธรรมดานะอ่ะผมชิมแล้วครับ ไม่อมน้ำมันเลย
เป็น signature เลยครับผมตัวนี้
อืมแล้วบอกเส้นทอดมีหลายที่มากแต่ทุกครั้งผมจะไม่สั่งอ่ะมันอมน้ำมันอ่ะ พอกินแล้วมันแบบมันรู้สึกกินแล้วมันอมน้ำมันแล้วมันไม่มันไม่อร่อยอ่ะแต่ว่า
อ๋อ ครับ ผม
แล้วเนี่ยไม่อมน้ำมันเลยนะฮะรสชาติดีแล้วก็กรอบกรึบเลยผมได้ยินเสียงเคี้ยวกับกรึบกรึบกรึบเลยนะฮะส่วนซอสเนี่ยค่อนข้าง light ไปทาง light แล้วออกเป็นถึงสไตล์ซีอิ๊วหน่อยๆใช่ไหมฮะมันเหมือนสไตล์จีนอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ของสไตล์ไทยเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ จะเป็นกวางตุ้งเลยครับผม
ถ้าเกิดถ้าเกิดจะกินรสชาติอย่างนี้ท่านต้องไปกินตามพวกภัตตาคารจีนซึ่งก็คือภัตตาคารจีนก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะฮะ
เอ่อใช่ ใช่
อืมกุ้งก็สดนะฮะ ปลาหมึกก็สดอืม อือดู โอ้โห ครับ ขออนุญาตชิมผัดไทยนะครับผม ผมต้องบอกก่อนผมไม่ใช่มนุษย์ชอบผัดไทยเพราะว่าเวลาใครชอบพาผมไปกินผัดไทยเจ้าดังเจ้าหนึ่งซึ่งไม่เอ่ยนามเขาก็จะผัดกระทะใหญ่ๆเป็นเส้นอย่างเดียวใส่เส้นเยอะมากเลยแล้วก็ใส่ซอสเหมือนคลุกในกระทะธรรมดาเนี่ยอีกกระทะหนึ่งก็จะเอาไข่ราดให้แบนแล้วก็อันเนี้ยโปะแล้วก็ห่อห่อแล้วก็เสิร์ฟซึ่งผมกินผมรู้สึกเหมือนเอาเส้นคลุกซอสมาให้กินอะแต่อันเนี้ยนะเหมือนมีความใส่ใจที่เหมือนผัดเข้าใจว่าผัดจานต่อจานใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือมันมีกลิ่น
จานต่อจานเลย
หอมของกระทะมันมีรสชาติที่โอเค มันไม่หวานจนเกินไปนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยผัดไทยที่เราพยายามเน้นขายฝรั่งเนี่ยเราก็จะเน้นใส่หวานเยอะๆนะฮะซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่สไตล์ผมแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นจานที่อร่อยมากๆอีกจานหนึ่งนะครับผมใครชอบสไตล์อาหารที่เป็นสไตล์ โอ จี ภัตตาคารที่พ่อแม่พาเราไปกินตอนเด็กๆเนี่ยอ่าร้านนี้เนี่ยก็ถือว่าอร่อยมากๆเลยนะครับทางพี่เปาอยากฝากอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยไหมครับ
ฝากห้องอาหารของเราไว้ด้วยจะเป็นราดหน้าสูตรพิเศษครับผมก็สูตรตอนนี้ก็เกือบจะสามสิบห้าปีแล้วครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ
ท่านใดชอบรายการแบบนี้นะครับรบกวนกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับหรือท่านใดอยากจะให้ผมทำที่ไหนอีกก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ให้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตามไปทำให้นะครับขอบคุณนะครับ